ชมพูพันทิพย์และมะม่วง จะออกช่อตามด้วยผลนะคะ
I
ดูนะคะเอาดู Mango mango อยากเป็นมะม่วง mango จริงๆด้วย mango ก็คือมะม่วงนะคะ นะ mango banana papaya coconut jackfruit สำหรับวัดเกาะนะคะที่เราไปสัมผัสบรรยากาศเมื่อสักครู่ นะคะจะเป็นวัดเล็กๆ ที่อยู่กลางน้ำเริ่มจะมีเสียง เมื่อกี้มีเสียงเลยขอบคุณพี่มากๆให้ยาอมมา ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่สาว ล่องที่สองนะคะที่เมื่อสักครู่เล่าให้น้องฟ้าฟังว่าไป ดู นะคะ พระอุโบสถนะคะของ พระอุโบสถเก่าที่รื้อออกนะคะก็ยังเหลือ โครงเอาไว้ก็คือเป็น ประตูหรือว่าหน้าบันนะคะของพระอุโบสถเก่านะคะส่วนพระอุโบสถใหม่นี้ก็ประมาณเกือบเกือบจะยี่สิบปีแล้วก็ถือว่านานพอสมควรตลิ่งชันดูขึ้นที่วัดนี้มานานนะคะเพราะเป็นวัดที่ ไม่มีธุรกิจไม่มี business เห็นไหมขึ้นไปอยากจะทำบุญทำเท่าไหร่ก็ทำไปแล้วเดี๋ยวพอตกเย็นนะ พระท่านก็ซื้อไก่ให้หมาให้แมวกิน นะอ่าข้าวมีก็ให้หมากินแมวกินคนเอาเอาพระเอาหมาเอาแมวมาทิ้งเยอะนะคะที่นี่นะแล้วก็การคมนาคมนะคะ นี่เห็นไหมคะที่สวนไปคืออะไรคะ ไปรษณีย์อ่าสวนไปเมื่อสักครู่ Mister Postman เย่เย่เย่ Postman อ่า
Mister Postman.
ก็ ขอบคุณนะอย่างน้อย น้องชายแล้วก็พี่สาวที่เคยไปทัวร์สามชั่วโมงก็คือเอ่อวันเดียวเที่ยวสามตลาดแล้วไม่ไม่แน่ใจว่ากล้วยไม้เนี่ยได้ไปด้วยหรือเปล่า นะคะสามชั่วโมงกว่านั่นคือสมัยก่อน ราคาน้ำมันยังไม่แพงขนาดนี้ นะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ อีกครั้งหนึ่งกับถนนด้านหน้า Everyone you see a looking on the west side person who live นะอ่า near the canal have you use on the west that way นะ on the west that way นะ so people by walking bicycle and motorcycle because their house far from the main road เห็นไหมคะเส้นทางถนนคนเดินด้านซ้าย เดินค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะ ไปยังถนนใหญ่นะคะเพราะว่าบ้านอยู่ไกลจากถนน นะวิถีชีวิตแบบ คุ้นเคยและมีความสุขนะ ถุงขยะค่ะนั่นหมายความว่าเรือขยะ นะใช้ เรือในการออกเก็บ นะขยะตามบ้านเรือนของประชาชนนะคะ